เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปทำ quest เปิดดัน Illusion of Frozen นะครับซึ่งเป็นดัน Illusion Level 110 นะครับอยู่ตรงด้านบนๆของลาเชลนะฮะมันก็คือดันถ้ำน้ำแข็งนั่นแหละนะครับแต่เป็นเวอร์ชัน Illusion ครับผมมอนก็เถื่อนขึ้นนะฮะสำหรับใครเข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับการไปนะครับผมก็ต้องไปที่ map หมาน้ำตาลก่อนนะครับผมไปก่อนเลยครับผม warp แป๊บนะฮะ map หมาน้ำตาลหรือว่าตัวลาเชลฟิล01นะครับผมถ้ามาแบบปกติไม่ได้ซื้อ warp มานะผมก็คือมาจากเมืองลาเชลออกขวา1 map นะครับแล้วก็ขึ้นไป4 map นะครับก็จะเจอกับไอ้ตัวหมาน้ำตาล Desert Wolf นะครับผมในการเข้าดันนะครับผมให้เราเข้าไปที่ชั้น2นะครับผมนี่คือชั้น1นะฮะอันนี้คือชั้น1นะครับผมก็ไปตรง warp กลางได้เลยโอเคแล้วก็เดินเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมพอถึงชั้น2แล้วเดินลงมาตรงยาวๆเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะฮะเดินลงมาจนสุด map ด้านล่างนะครับผมก็จะเจอกับนี่ครับผมหลุม warp สีดำๆนะครับผมเดินเข้าไปนะฮะเมื่อเดินเข้ามานะครับผมเดินขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะผมจะเจอตัวแช่แข็งอยู่2ตัวนะครับผมคุยกับตัวด้านขวาก่อนนะครับคุยกับเซตก่อนนะฮะก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขาก็โดนแช่แข็งอยู่นะครับผมก็ให้ quest เรามานะฮะคุยครั้งหนึ่งนะครับผมเขาก็บอกว่าให้ไปหา Dry Twig นะครับผมจำนวน10อันนะฮะซึ่งไอ้ Dry Twig เนี่ยก็จะหาได้จากหลุมนะครับผมนี่ฮะหลุมพวกนี้นะครับผมก็หาไปนะผมกดปั๊บมันจะมีโอกาสไม่ได้ด้วยนะดังนั้นก็หลบมุมดีๆแล้วกันนะฮะระวังโดนมอนตีนะครับผมอย่างนี้ไม่ได้นะฮะหาไปนะครับผม10อันนะครับซึ่งไอ้หลุมพวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ตาม map เลยนะครับผมก็วิ่ง teleport ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะฮะโอเคได้แล้ว1อันนะครับผมก็เนี่ยหาไปเรื่อยๆนะครับผมแค่10อันนั่นเองนะฮะหลังจากล่า Dry Twig ครบ10อันแล้วนะครับผมคุยกับเซตอีกหนึ่งรอบนะครับผมมันก็จะเสร็จ quest ไป1รอบนะครับผมก็จะมี quest ต่ออีกนะฮะก็คุยกับเขานะครับผม2คนนี้เขาบอกว่าเอ้ยไปไอ้นี่ให้หน่อยกำจัด Furious Ice Titan ให้หน่อย10ตัวนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น Daily Quest ในวันถัดไปด้วยนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยวันถัดไปก็จะเป็น Daily Quest ด้วยนะผมซึ่ง Daily Quest เนี่ยก็จะสุ่ม1ใน3ชนิดของมอนนะครับผมก็จะเป็น Furious Gasetti 10 ตัว Furious Snowy 10 ตัวหรือว่าไอตัว Solid Icicle 10 ตัวนะครับผมอันนี้เป็น Daily Quest วันถัดไปนะแต่ว่า quest เปิดของเราเนี่ยต้องล่าตัว Ice Titan ก่อน10 ตัวนะฮะหลังจากล่า Furious Ice Titan เสร็จนะครับผมคุยกับเซตอีกหนึ่งรอบนะฮะพอคุยเสร็จนะครับผมให้เราทำลายน้ำแข็งของเซตนะผมด้วยการโจมตีนะฮะก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกอ่ะหลอดมันมีอยู่แค่นี้เองตีเข้าทีละหนึ่งนะผมใครที่ LD 193เนี่ยก็ไวหน่อยนะผมก็ง่ายหน่อยนะฮะแต่ถ้าใครตีช้าๆนี่ก็เรียกเพื่อนมาช่วยตีก็ได้นะโอเคคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะผมเขาบอกให้ช่วยไอ้ตัววีวิทด้วยนะฮะผมวีลิทด้วยนะฮะก็ตีวีลิทเข้าไปด้วยนะครับผมตีเข้าไป2คนนะครับผมช่วยกัน เคาะไปให้มันแตกนะฮะเรียบร้อยนะผมก็คุยกับเซตนะครับผมเมื่อคุยเสร็จปุ๊บนะครับผมเราจะได้ Illusion Stone 3 อันนะผมก็ถือเป็นการเสร็จ quest นะครับผมในการทำ quest เปิดของ Illusion นะครับผมซึ่งวันถัดไปเนี่ยเราก็มาคุยกับเซตเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ทำ quest วน loop อีกรอบหนึ่งนะครับผมแต่ในเรื่องมันจะต่างกันนิดหน่อยนะผมตรงที่จากล่าไอไททันเนี่ยเป็นล่า monster ตัวอื่นในนี้แทนนะฮะก็เป็น quest เปิดดัน Illusion ง่ายๆนะครับผมไม่ยากไม่ยากนะฮะส่วนวิธีการเรียก MVP ของดัน Illusion Frozen นะครับผมก็คือต้องมาคุยกับตัว Crystal Seal ตรงกลาง map นะฮะมันจะมีอยู่ 4 ทิศด้วยกันนะครับผมเราต้องกดคุยทั้ง 4 ทิศภายใน 30 วินาทีนะครับซึ่งถ้าทำได้นะผม MVP ก็จะออกมานะครับผมแล้วก็ MVP เนี่ยถ้าฆ่าแล้วมี cooldown อยู่ 22 ชั่วโมงด้วยกันนะฮะคุยแล้วอันเนี้ยมันขึ้นว่าจำเป็นต้องใช้เวลาอีกหน่อยจนกว่าพลังงานจะเต็มเนี่ยอันนี้คือ MVP มันยังไม่เกิดนะครับผมก็ต้องรอไปอีกนะครับผมจนกว่าจะครบ 22 ชั่วโมงแล้วถึงจะมากดคุยเอาละครับก็จะเห็นว่าการทำดัน Illusion Frozen เนี่ยง่ายๆนะครับผมก็แค่เลเวล 110 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เข้ามาทำ quest มาขุดดินนะครับผมหากิ่งไม้ 10 อันนะแล้วก็ล่าไอ้ Furious Titan อีก 10 ตัวแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็มีเคาะ NPC ให้มันแตกจากน้ำแข็งแค่นั้นเองนะครับส่วนคุณสมบัติของการ์ดของ monster ในนี้นะครับผม Furious กาซิติเนี่ยใส่ตัวเสื้อนะครับผมก็จะลดการโจมตีไกลลง 20%นะฮะใส่คู่กับ Furious Snowy เนี่ยลดพลังโจมตีจาก monster ขนาดเล็กลง 20%นะครับผมซึ่งถ้ามันใส่คู่กันเนี่ยเอาไว้ลงพวกดันเต่าได้นะเพราะดันเต่าเป็นขนาดเล็กหมดเลยนะผมเผื่อใครใช้ลงดัน Illusion of Abyss นะฮะต่อมาครับผม Furious Snowy นะครับผมใส่ Accessory นะผมใส่เครื่องประดับนะฮะเพิ่มความสามารถในการ regen นะผมของ Red Ruffle Sap Yellow Ruffle Sap แล้วก็ White Ruffle Sap นะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าไอ้ของพวกนี้มันทำอะไรได้นะฮะอ๋อมันคือขวดยา มันคือยาปั๊มแบบนึงนะผมหาซื้อที่มอล่านะฮะเดินทางไปซื้อกันยากนะครับผมก็ข้ามไปแล้วกันนะเอาไว้ใส่เอา combo ตีกันตีขนาดเล็กแค่นั้นเองนะฮะต่อมาก็ Furious Ice Titan นะครับผมใส่เสื้อเหมือนกันนะครับ def บวก 5 แล้วก็ def บวกอีก 5 ทุกๆการตีบวกนะครับผมใส่คู่กับ Furious Snowy เนี่ยป้องกันการโจมตีจาก monster ขนาดกลาง 20% นะฮะแล้วก็ตัวบอส MVP นะผมมันอ่านว่าอะไรเนี่ย Awaken Cthulhu Card นะครับผมใส่ชุดเกราะนะครับเพิ่มพลังโจมตีของเวทมนต์ธาตุน้ำ 20% นะครับผมแล้วก็เพิ่มอีก 3% ของเวทโจมตีธาตุน้ำทุกๆ 1 การตีบวกนะฮะและถ้าใส่คู่กับเกราะน้ำแบบสล็อตนะครับผมมีโอกาส 5% ที่จะ auto spell Water Ball level 5นะครับผมเมื่อโดนโจมตีนะฮะเอาไปแต่เพิ่มพลังโจมตีเวทธาตุน้ำแล้วกันนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมมอนในดันนี้นะครับผมก็มีตั้งแต่ 126 นะครับผมจนไปถึง 135 นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่เลเวลประมาณ 120 เนี่ยก็สามารถเข้ามาหาของในดันนี้ได้แล้วนะครับผมก็เริ่มต้นตั้งแต่ 120 อ่ะก็จะล่า monster ได้ตัวเข้าแบบ 100% นะครับผมไม่โดนหักโทษเรื่องเลเวลนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งครับผมใส่เสื้อธาตุน้ำเข้ามาด้วยนะครับเอะอะลงเวทน้ำลงหัวรัวๆนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ